วิญญาณใต้ถุนวัด ฉันเกิดและโตในหมู่บ้านเล็ก ๆ ทางภาคเหนือ วัดท้ายหมู่บ้านเป็นที่ที่ฉันคุ้นเคย เพราะแม่มักพาไปทำบุญทุกวันพระ แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใต้ถุนศาลาเก่าตอนกลางคืน เพราะคนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่า ที่นั่นเคยเป็นที่เก็บศพชั่วคราวก่อนเผา คืนหนึ่ง หลังงานศพของชาวบ้าน ฉันอาสาอยู่ช่วยพระเก็บของกับเพื่อน ๆ อีกสองคน ตอนนั้นราว ๆ เที่ยงคืน พระท่านเดินไปจำวัด เหลือพวกเราอยู่กันเอง เสียงลมพัดลอดพื้นศาลาขึ้นมาเย็นยะเยือกจนรู้สึกขนลุก พอฉันก้มมองผ่านช่องไม้ เห็นเงาคนยืนอยู่ข้างล่าง เหมือนกำลัง “มองกลับขึ้นมา” ตอนแรกคิดว่าอาจเป็นเงาของต้นไม้ แต่เงานั้น “ขยับหัวตามฉัน”ทุกครั้งที่ฉันเปลี่ยนมุมมอง เพื่อนที่อยู่ข้าง ๆ ก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน เราทั้งสามคนตัดสินใจส่องไฟลงไปดู แสงไฟฉายสะท้อนกับใบหน้าขาวซีด ดวงตาดำโบ๋ และปากที่อ้ากว้างจนเห็นฟันเกรียน ๆ เธออยู่ตรงนั้นจริง ๆ ผู้หญิงชุดไทยเก่า ใบหน้าช้ำเลือดไหลซึม เสียงเหมือนคนครวญครางดังขึ้นจากใต้ถุน ช่วย ข้า น้ำเสียงแผ่วแต่ชัดเจน เราวิ่งหนีออกจากศาลาโดยไม่หันกลับหลังเลย วันรุ่งขึ้น พระเล่าให้ฟังว่า ตรงใต้ถุนนั้นเคยมีศพผู้หญิงถูกฆ่าตายตั้งแต่สมัยสงคราม ไม่มีญาติพี่น้องมารับ ต้องฝังไว้ใต้ถุนศาลา แล้วต่อมาถูกน้ำเซาะจนเห็นกระดูก พระจึงให้ทำบุญอุทิศให้ทุกปี แต่บางคืนเธอก็ยังขึ้นมาเรียกคน เพราะไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ